สังคมทุกวันนี้เป็นสังคมที่ค่อนข้างจะมีการแข่งขันและเร่งรีบเป็นอย่างมาก วิถีชีวิตของมนุษย์เราเปลี่ยนไปเป็นเร่งรีบไปซะทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของการกิน ซึ่งทั้งหลายคนอาจจะเห็นว่าการกินนั้นอาจเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่สำคัญเท่าใดนัก แต่รู้หรือไม่ว่าสุขภาพและคุณภาพชีวิตของคนเรานั้นขึ้นอยู่กับการกินและการออกกำลังกายที่ถูกต้องเป็นส่วนใหญ่ อาจารย์สง่าดามาพงศ์ผู้ริเริ่มโครงการคนไทยไร้พุงจนประสบความสำเร็จ เป็นแบบอย่างในการกินและการออกกำลังกายให้กับใครหลายคน เพราะตัวอาจารย์เองนั้นอายุ 62 ปี แต่ใครจะเชื่อ ภายนอกดูดีกว่าเราทั้งหลายอีก ในหนังสือเล่มนี้ อาจารย์สง่าได้เปิดเผยเคล็ดลับทั้งหมดให้กับท่านผู้อ่านอย่างไม่มีหมกเม็ด ท่านผู้อ่านที่รักสุขภาพทั้งหลาย พลาดไม่ได้กับหนังสือเล่มนี้ ที่ทำให้ท่านสุขภาพดีไปอีกยาวนาน สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อที่หมายเลข 027047958 ต่อ 312